เพชรนิยม พ่อเพชรเจริญแม่เดือนเพ็ญมะมูลฟาร์ม
พระธาตุพนมค่ารำวัฒนธรรมหลากหลาย เรนูคู่ไทยเรือไฟโสภา
หมายเลขสี่ครับบิ๊กบอยครับ
บิ๊กบอยพ่อบิ๊กอุทัยแม่หงหยกวายุพัฒน์ฟาร์ม
งามตาฝั่งโขง
โอไมคอนครับ
ตัวนี้เรานำเข้าจากพี่วิทย์ควายนาคาเฟ่
โอมิคอนพ่อสั่งแม่ชบาครับ
อ๋อ
ครบหกตัวเชิญท่านคณะ
เป็นลูกของมังกรฟ้า
เป็นลูกของมังกรฟ้า
กรรมการตัดสินครับ
แต่ว่าเป็นดำนะทุก
ได้แก่เจ้า
ค่ะ
คน
เพชรนครจากรียาฟาร์มค่ะ
แต่ว่าแม่เขาสูงร้อยหกสิบห้า
เจ้าเพชรนครจากรียาฟาร์ม
แม่เขาเป็นลูกลุงเพชรค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่ะ
แม่นี่เป็นลูกลุงเพชร
รุ่นต่อไปนะครับอายุ
ใช่ร้อยหกสิบห้า
เข้ารับ
สามสิบสองเดือนถึงสามสิบหกเดือนเพศผู้ครับ
ตอนที่ไปถ่ายเคยไปถ่ายนานแล้ว ตอนนั้น
อยู่
เพราะ
พ่อเขา
ไหมคะ
ว่ามังกรฟ้า
พ่อเขา
รุ่นอายุ
มีชิง
พ่อ
นะครับ
บัลลังก์กับ
เขา
สามสิบสองเดือนถึง
ดำกับเผือก
ใช่พ่อเขา
สามสิบหกเดือนครับเพศผู้ครับเข้าคอกพักสัตว์ครับ
ลำตัวยาว smooth
ใช่
หลักตรงค่ะ
เจ้าเทพลำปาวอยู่ไหมคะ
เดี๋ยวพูดตัวนี้แล้วจะตัวนั้นจะน้อยใจเอาตัว
อยู่นะคะโอเคค่ะ
มีตัวไหนบ้างครับ
นั้นดู
นะคะ
ตัวนี้
พอหนึ่ง
ลีโอ
บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าพี่โก้มีน้อง
สามสิบสองเดือนถึงสามสิบหกเดือนครับ
สามสิบสอง
อันนี้คือน้อง
ขอข้อมูลหน่อย
ถึงสามสิบหกนะครับสามตัวครับฟ้ามงคล
แท้ๆของโก้เมืองเพชรนะคะ
ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ทองสยามและ
อันนี้นะคะตอนนี้ค่ะ
ไอรานะครับ
เรียนเชิญควายทั้งสามตัวเข้าคอกพักสัตว์เวลานี้ครับ
ตอนนี้ตัวนี้เราเปิดไว้สองจุดห้ากิโล
ครับตอนนี้เข้ามาหนึ่งแล้วนะครับ
น้องจริง ๆ ของโก้เมืองเพชร
โก้เมืองเพชรค่ะ
โก้เมืองเพชรเป็นลูกของแม่ใครนะ
เชิญเลยนะครับรุ่นสามสิบสองไม่เกินสามสิบหกนะครับ
แม่ดอนซึ่งแม่ดอนอยู่ฟาร์มเรา
แล้วก็นี่ก็เป็นลูกของแม่ดอน
ฟ้ามงคลทองสยามไอ
ชายลูกของแม่ดอน
อายุกี่ปี
รานะครับ
กับพ่อไหม
กี่เดือนละ
นำควายท่านเข้า
เกิดวันที่สิบ
คอกพักสัตว์ในเวลานี้เลยนะครับ
กรกฎา
เพชรนครนะคะ
คมเราก็เลยไม่แน่ใจว่ากี่เดือนกี่ปีแล้ว
โอเคค่ะ
หลังจากประกวด
กี่เดือน จำได้แค่นั้นแหละ
เพศผู้เสร็จนะครับ
ขอแสดงความยินดี
จำได้ว่าสิบกรก
ในรุ่น
กับเจ้า
ฎาคม
โอเค
เพชรนครจากรียา
อายุสี่สิบถึง
ค่ะ
ฟาร์ม
เปิดไว้
สี่สิบ
นะคะได้รับ
อยู่ที่สอง
สี่เดือนเพศ
รางวัล
กิโลครึ่ง
ผู้นะครับ
เอาสองจุดห้าแล้วกันค่ะ เพราะว่าแข้งขาใหญ่ขนาดนี้
เรา จะมาประกวดครับ
อันนี้ชื่อพญาโคช
มา
ชนะ
สี
ชิงแกรนด์แชมป์
เลิศอันดับหนึ่ง
ยาโคตรสี
นะครับแล้วก็
นะคะ
ค่ะ
สูงเท่าไหร่แล้ว
ที่หนึ่งที่สองของรุ่น
ความยินดีกับเทพลำปาวนะคะ
เอาจริงๆไม่เคยวัด
ที่สองก็คือควาย
จาก
จะเข้ารุ่นไหน
รุ่นนะครับอีก
ฟาร์ม
ไม่ประกวด
สองตัวนะครับ
เอาจริงๆ
พี่เอตี้อยู่ที่ไหน
มาจัด
อยู่ออสเตรเลียค่ะเอาเอาจริงๆนะถ้าคนเราไม่รักจริงนะ
นะครับรุ่นในการประกวดทำให้รุ่นควายที่เข้าประกวดนั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในแต่ละ
นั่งค่าเครื่องมาเป็นแสน
ไม่ได้เล่นไม่ได้พูดเล่นตอนเนี้ยพูด
ประเภทก็จะมีอยู่
ค่ะ
จริง
ยี่สิบสี่ รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นควายดำควายเผือกนะครับแล้วพรุ่งนี้ยังมีไฮไลท์ครับ
นั่งนั่งค่าเครื่องมาเป็นแสน อ่า ค่าเต็นท์สองหมื่นสี่ ค่าเต็นท์สองหมื่นสี่
ไฮไลท์คืออะไรไฮไลท์ก็คือมีการประกวดแม่พันธุ์ส่งลูกยอดเยี่ยมครับแม่
ไล่อะไรอ่ะ ขายเสื้อกำไรตัวหนึ่งตัวเท่าไหร่ ถ้าไม่
ก็นี่
พันธุ์ส่งลูก
รักจริงไม่ได้เอา
เออก็นี่แหละครับความสุข
ยอดเยี่ยม
แล้วก็หลานๆมา
เราจะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับแม่พันธุ์ส่งลูกยอดเยี่ยมก็คือประเภทที่แม่พันธุ์ที่มีความสูงต่ำกว่า
มาอยู่กับพี่เอตี้ บางที มัน มันไม่ได้มี คำว่าเหงานะมันมัน
ใช
หนึ่งร้อยสี่สิบ่ห้า
มีรอยยิ้มมันมี moment อะไรที่แล้วก็ฝากด้วยพี่เตี้เบอร์โทรเบอร์โทร
นะครับเบิ้งลูกแต่ว่าตัดสินแม่ นะครับดูที่ลูกครับว่าส่งลูกดีไหมนะครับ
เบอร์โทรนะคะ สี่สี่สี่ถ้าอยากสี่ก็โทรมา
แล้วแม่ นะครับก็จะได้รางวัลนะก็เอิ้น
โอ้ย
อ๋อ
ว่าเบิ้งลูกตัดสินแม่
ศูนย์เก้าห้าสามสองเก้าหกสามเก้าเจ็ด
เราก็จะแบ่ง แม่พันธุ์ที่
นี
ค่ะ
ต่ำก่ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
จึ้งมากผู้หญิงคนนี้จึ้งมาก
นะครับแล้วก็ สูง
ขอบคุณค่ะ
นะครับสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ
พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย
เอาเข้ามาตัดสินแข่งขันกัน
อันนี้คือคำขวัญจังหวัดอะไรเอ่ย
นะครับประกวดกันนะครับแล้วก็
นครพนม
อีกอันนึงก็เป็นไฮไลท์ก็
ไม่ใช่จังหวัดตัวเองนะ
เออจังหวัดเองคือจังหวัดอะไร
คือการประกวดควายแคะ
ชัยภูมิ
นะครับควายแคะมืออื่นมาอีกมือหลายก็เก่าครับ
อ่ะพี่สาวเดิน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 
อ่า
อันนี้
มือหลาย
เดินค่ะ
คือลูกของมังกร
กว่านี้อีก สิบเท่าเลย
มังกรฟ้า
ฟ้าแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้น
นี่ของ
ก็ลูกของ
การันตีได้เลยนะครับพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดให้ความ
ไม้ค่ะไม้ลินลินี
ไม้นิลนีครับพี่
สนใจเป็นพิเศษ
ไม้ค่ะ
ปีที่แล้วเขาเอิ้นว่าสนามแตก
ต่อนี่เป็น อ่าในเรื่อง
ค่ะ
ครับพี่น้อง
ของลายเซ็นเนาะของ
นะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ไม้เองแล้วก็นี่ก็เป็นลายเซ็นของบิ๊กบัฟฟาโลควาย
มีควายเข้า มาร่วมการ
ใช่บิ๊กบัฟ
นาคาเฟ่
ประกวดแข่งขันใน
ฟาโลค่ะ
เจ้าของควายหล่อมาก
หกร้อยตัว
อันนี้ต้องแฮชแท็ก
นะครับที่ร้อยเอ็ดจัดที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปี
คนไหนคะพี่ต่อหรือว่าพี่บิ๊กคะ
ใช่ไหม
นี้ก็มูฟทีมงาน
หล่อทั้งสอง
ทั้งสองค่ะ
ก็กลุ่มอนุรักษ์และ
อ่าแล้วก็อยู่
เออ
ก็พัฒนาควายไทยทีมงาน
ให้เป็น
ในใจอยากได้สองในสมองอยากได้ทั้งหมด
เดิมแล้วก็กำลังใจจาก ปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจากพี่
ตาย ไปเดินเลยทีนี้
อ่ะเดินค่ะ
น้องชาวบ้าน
ทีนี้
ใกล้เรือน
เนี่ยเดิน
อ่ะ
เคียงจาก
เดิน
เดิน
ชาวอำเภอโพนทองนะครับ
เดี๋ยวทีละตัวนะครับทีละตัว
อ่ะ
หลายๆฟาร์มหลายๆค่ายที่
มังกรฟ้าก่อนเนี่ย
มังกรฟ้า
ให้การสนับสนุน
เอาทุ่งลุยลายก่อนทุ่งลุยลายก่อน
จับจองเต็นท์เข้ามาพวกเราไม่มีทุนนะครับ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง
ก็ส่วนมากก็ได้รับ
จากทุ่งลุยลายตึ๊ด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 
ค่า บำรุง นะครับ จับจองเต็นท์จากพี่น้องชาวควายทำให้ ได้จัดงานดีๆแบบนี้นะครับปีหน้าก็จะ
นี่แหละครับนี่แหละนี่แหละนี่แหละครับ สองตัว ครับไม่น้องได้เห็นนะครับฝากด้วยครับควายงามฟาร์มฮัก
น้อมรับคำติชมนะครับแล้วก็จะ
ฝากด้วยนะค
สำหรับที่นี้เราก็ต้องข
พัฒนา
ะ
อบคุณ
นะครับปีปีที่แล้วนี่โดมน้อยๆ
พี่สองพี่ด้วยครับที่จูงควาย
ค่ะ
พี่น้องนะครับมวยใหญ่ปันนี่นะครับปีนี้นี่โดม
กับหลานหล่าวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีในวงการ
เก้าล็อกนะครับ
ค่ะ
ฝากด้วยนะครับคิดถึงเมื่อไหร่ก็โทรมาอยู่ที่ควาย
แล้วก็ มีการขึ้นจอ
ได้เลยค่ะ
งามฟาร์มฮัก เบอร์โทร
แอล อี ดี มีการไลฟ์สดเพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่
ศูนย์เก้าห้าสามสองเก้าหกสามเก้าเจ็ดแต่ถ้าด่วนจีจริงๆ สี่สี่สี่ถ้าอยากสี่ก็โทรมา
ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วครับ
โอเคไหม
มาแล้วครับ
บายค่ะ